พี่โจอี้สอน วิธีการระลึก ท่ามกลางอก แล้วเดี๋ยวเราจะลองทำพร้อมกันสัก1 นาที ไม่อยู่ตรงนั้นจ้ะ
สวัสดีทุกคนครับ ก็ step แรกนะครับเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะครับผมจะให้ทุกคนพูดเปล่งเสียงออกมาเลยนะครับถึงพระรัตนตรัยนะครับ
ได้คุณก็ขอเกริ่นนิดนึงก่อนว่าทำไมเวลาระลึกให้ระลึกท่ามกลางอกเพราะพระอาจารย์บอกว่าจิตของเราเนี่ยจุดคูจิตเนี่ยมีหทัยวัตถุคือหัวใจเนี่ยนะคะเป็นคูหาเป็นที่อยู่เป็นจุดกำเนิดของจิตคนที่เป็นพวกไมเกรนบ่อยๆเพราะว่าคุณใช้อยู่ตรงนี้เยอะ แต่จริงๆอ่ะถ้าคุณย้อนเอาจิตของคุณมาอยู่เนี้ยคุณจะเห็นว่าก่อนที่มันจะไปถึงความคิดมันผุดออกมาจากตรงนี้ก่อน เดี๋ยวทำไปมันจะเห็นเองมันจะเห็นเลยว่าแบบ เนี่ยพอสมมติเดินเดินมันจะเห็นการงอกออกของความคิดตรงนี้แล้วถ้าเราเห็นมันดับตรงนี้มันไม่ยิงขึ้นหัวอาการไมเกรนของคุณโจอี้ก็หายไปเลยนะคะจากอาการที่เขาเป็นมาตลอดนะคะ
ครับ
เวลาเราอยู่ตรงนี้ทุกครั้งเหมือนกับเราสอนจิตขอให้ทุกคนคิดว่าจิตเป็นเหมือนกับเด็กน้อยอ่ะที่เราคอยสอนคอยบอกเขา คนที่เป็นพวกฉลาดมากๆต้องระวังเพราะคุณจะฟังธรรมครูบาอาจารย์หรือครูสอนไปเนี่ยคุณจะคิดว่าคุณเข้าใจ แต่ระดับเข้าใจกับเข้าถึงคนละเบอร์เพราะครูเคยเป็นมาแล้วครูเคยประมาทมาแล้วครูเคยก็จะอ๋ออันนี้ครูเข้าใจฟังพระอาจารย์ get แต่เราไม่เอาไปทำซ้ำจิตมันไม่ได้เข้าใจกับเรานะคะฉะนั้นทุกครั้งคุณจะเข้าใจแล้วในหัวว่าฟังแล้วก็ sounds good นะ ฟังแล้วดูดีจังเลยพระรัตนตรัย จิตไม่ได้รับรู้แบบนั้นคุณต้องสั่งลงไปซ้ำๆย้ำๆลงไปในจิตเหมือนกับเมื่อกี้ที่ครูทำย้ำๆซ้ำๆแดนแดนแดนอย่างนั้นนะคะโอเคนะคะเชิญค่ะคุณโจอี้
ได้ครับก็ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนพูดพร้อมกันนะครับแต่ย้ำนะครับว่าสิ่งที่เริ่มฝึกกันตั้งแต่ตอนนี้เพราะบางคนบอกว่าพอมีพระรัตนตรัยแล้วจะไปคิดอยู่ตรงนี้ไปคิดอยู่ตรงนั้นตรงนี้ส่งจิตออกข้างนอก หลังจากนี้ผู้ปฏิบัติพี่ๆทุกคนเนี่ยเขารู้ดีว่ามีแค่คุยกันอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกจะมีกันอยู่ตรงนี้เกิดดับก็อยู่ที่ตรงนี้ความคิดในอดีตการคิดไปถึงอนาคตข้างหน้าก็มาจากตรงนี้ทั้งหมดอารมณ์ความรู้สึกเวลาเราโกรธเราในนี้ใครมีความกลัวบ้างยกมือขึ้นครับ เวลากลัวเนี่ยใจตรงนี้รู้สึกมันสั่นไหม รู้สึกมันเต้นใช่ไหมครับหรือถ้าใครไม่รู้ว่าลองเดินไปเจองูอย่างเงี้ยเดินไปแล้วลองเดินไปใกล้ๆแล้วดูว่าตรงเนี้ยมันสั่นไหมครับ center มันอยู่ตรงนี้หมดนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะมา connect ตรงนี้กันนะครับงั้นเดี๋ยวพูดตามผมนะครับพูดเปล่งเสียงออกมาปกติแล้วเอามือแตะไว้ที่บริเวณท่ามกลางอกก็ได้ครับแต่ถ้าใครที่ถนัดในการคุยกับตัวเองอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องแตะก็ได้นะครับ เริ่มนะครับ1 2 3นะครับพุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพระเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ทีนี้ step ต่อไปเนี่ยเราจะตะโกนดังๆในใจ พร้อมๆกันแต่ผมจะพูดออกเป็นเสียงแต่พวกเราไม่ต้องมีเสียงนะครับ1 2 3พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ รู้สึกกันไหมครับ ให้เรากลับมาอยู่ตรงนี้กันตลอด ฝึกอย่างนี้ถ้าเราไม่รู้สึกให้เราใช้ความรู้สึกเหมือนเราคุยกับตัวเองอะครับ ย้ายความรู้สึกตรงนี้ออกมาขั้นต่อไปของการถ้าบางคนคิดเป็นตัวหนังสือได้ ให้เห็นเป็นตัวอักขระหนังสือเลยพุทโธเมนาโถเห็นเป็นตัวหนังสือขึ้นธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ เราเริ่มฝึกกันตั้งแต่ตอนนี้ผมตอนแรกไม่ได้ฝึกแบบนี้ พอตอนหลังมาฝึก step ที่4ที่5ของพระอาจารย์ตาม6ขั้นทั้งหมดเนี่ยครับผมกลับมาที่ตรงเนี้ย การปฏิบัติเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยกลายเป็นว่าตอนเนี้ย ระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยความรู้สึกอยู่ตรงนี้ไปหมดแล้ว เวลาฟังเสียงแต่ละคนที่พูดหรือฟังเสียงครูเงาะพูดอ่ะ หูแทบจะไม่ได้รู้สึกแล้วว่าหูไปฟังรู้สึกว่าตรงเนี้ยฟัง รู้สึกว่าตรงนี้พูดด้วยแต่แค่อันเนี้ยมันขยับโดยลมเฉยๆแต่ที่พูดมาจากจิตตรงนี้หมดเลยนะครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะคุณโจอี้ค่ะ
โอเคไหม ครับขอบคุณครับ
นะงั้นตอนที่เราไปปฏิบัติไปเดินจงกรมกันเนี่ยก็ให้กำหนดไว้ตรงกลางไม่ต้องไปดูเท้าย่างอะไรเลยนะคะใช้พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติอันนี้เป็นเครื่องอยู่ที่ดีมากของใจ